เดี๋ยวหนูก็หายครับ กิน <coughs> แม่อ้อมว่าเขาให้อาหารดีอยู่นะ นายกครับ เป็นไงลูก หนูจะไม่ได้ไปตะเวนอยู่ข้างนอกแล้วนะ กลับไปบ้านห้ามงองแงนะ ตาเหมือนปื๊ดเป๊ะเลย เหมือนใคร เหมือนพี่เมฆพี่หมอกหรือเหมือนปื๊ด หาลูก เออ ดูชัดๆมันก็หล่อเหมือนกันแฮะ เออนะ เออ อนาคตจะหล่อกว่านี้นะลูกนะ รู้ไหมลูก หึ อนาคตนักรบจะหล่อกว่านี้เยอะเลย เงียบ นิ่ง ไม่ร้อง ไม่งงแง ไม่อะไรทั้งสิ้น ดีมาก <laughs> ปื๊ดมันร้องเก่งเดี๋ยวแม่จะไปตีมันเนี่ย มันร้องเก่งปื๊ดอะ ยังไม่เหมือนนักรบเลยเนาะ ไม่เหมือนพ่อเลยเนาะ ใช่ไหมลูก พ่อเป็นคนเก่งเนาะ ดูหน้าดิ <laughs> ดูหน้ามันนะ น่าสงสารเนาะ <laughs> ถามว่างอกไหม มันไม่ได้งอกค่ะ มันก็คือหนึ่งในที่แม่อ้อมเลี้ยงอยู่ เพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง แต่นี่ถ้าเข้าไปอยู่ในบ้านถามว่าเพิ่มความเหนื่อยไหมเพิ่ม เพราะว่า เอ่อ เราจะต้องตักกระบะทรายเพิ่มหนึ่งกระบะนะคะ เราจะต้องคอยดูแลไม่ให้ยุงกัด เดี๋ยวกางมุ้ง เดี๋ยวหุบมุ้ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวต้องตรวจเลือดเขาก่อน ยังไงยังไงแม่อ้อมก็ต้องสกรีนเขา แล้วก็ <coughs> เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต้องให้สะอาดจริงๆ แล้วถึงจะให้อยู่กับปื๊ดได้ แล้วก็ต้องให้อยู่ข้างๆกันได้มองเห็นกันก่อน แล้วก็ แต่จริงๆนักรบเขานิสัยไม่เกเรอยู่แล้ว แล้วก็คือจำ จำลูกได้อยู่นะ เพราะปื๊ดมันก็จำคนเก่งอยู่ อืม <laughs> ดูทำหน้าดิฮะ อืม อืม หลายคนคงไม่ต้องห่วงเขาแล้วนะ อ่า แม่อ้อมไม่ทิ้งหรอก สงสารมันอยู่ เห็นมันเดินไปเดินมางองแงงงองแงง ถูกคนนู้นกัดคนนี้กัด เนี่ย ว่าแต่ว่าไอ้สีทองเนี่ยจริงๆมันน่าสงสารเหมือนกันนะตอนเนี้ย เพราะว่าไอ้สีทองอะมันไม่รู้ว่าแม่มันตายหรือเปล่า เขายังไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่ามันรู้ไหมว่าแม่มันตาย เพราะฉะนั้นไอ้สีทองอะ แต่แม่อ้อมก็ไปให้กินปกตินั่นแหละค่ะ แม่อ้อมเคยไปวางอาหารได้ไงก็ยังวางให้เหมือนเดิม ก็คือให้สีทองนั่นแหละ มันจะยังไงก็แล้วแต่ มันจะกินหรือไม่กินก็เรื่องของมัน แต่แม่อ้อมก็ไปวางไว้ให้มันนั่นแหละค่ะ แล้วก็นภาก็มาสองวันแล้ว อ่า แม่อ้อมก็ตะโกนเรียก ไม่รู้เรียกยังไง ตอนนี้แม่อ้อมก็ไม่ต้องไปวางอาหารแล้ว เพราะว่าจริงๆอะนะ อาหารที่วางไว้ข้างนอกเนี่ยมันไม่ดี มีทั้งแมลงสาบ มีทั้งหอยทากที่มันมากินทั้งอาหารอะไรพวกเนี้ย แล้วยังไม่ <laughs> นี่แม่อ้อมยังไม่รู้เลยนักรบมันจะปลอดโรคหรือเปล่านะ ยังตอบไม่ได้นะคะ เรามาดูกันอีกทีนึงหลังจากที่ ก็คือวันศุกร์ก็ถึงจะรู้ผล เพราะว่าแม่อ้อมจะมารับใบอีกทีนึง ว่าจะปลอดโรคไหม เพราะว่ามันก็เจอศึกผ่านสงครามมาค่อนข้างเยอะพอสมควรว่าจากการทำร้ายร่างกายมันจากการถูกตีมันเนี่ยจากคนนู้นคนนี้ตีมันเนี่ย กัดมันจนถลอกปอกเปลือกไปหมดเพราะว่านรกมันไม่สู้คนค่ะมันเหมือนปื๊ดอย่างเงี้ยแหละค่ะ หนีอย่างเดียวแล้วก็ร้องเสียงอ่อนๆเหมือนปื๊ด เงียบเอ้ยวันนี้ไม่มีใครร้องเลย น้องเขาน่ารักมากเลยเนี่ย เนี่ยคนนี้น่ารักมากน่ารักที่สุดเลย ไม่ยอมด้วยเนาะ คนนี้นะคะคนนี้ก็ไม่ร้องนะคะ ห้องนี้เงียบมากเลยอ่ะเออไม่มีใครงงแงเลยวันเนี้ยรอบเนี้ยอ่ะทำหมันเสร็จแล้วมีตัวเมีย ตัวเมียใส่เสื้อตัวผู้ไม่ต้องใส่ คนนี้ก็เงียบค่ะ คนนี้เขาก็ไม่เห่านะเออน่ารักมากเลยเขาก็ไม่เห่าเขาเป็นหมาแก่แล้วเหมือนพี่ฝนเนี่ยก็เหมือนพี่ฝนเลยอืม ปลอดภัยดีนะคะนักรบ